สวัสดีตลาดนัดครับทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้ว กับตลาดนัด ในหมู่บ้าน คนเยอะเหมือนเดิม ของกินของขายก็เยอะ ฝั่งทางนี้ก็ มีทั้งเสื้อผ้ายาวไปถึงนู่น ไส้กรอกย่าง หอมกระเทียม ของเด็กเล่น ตรงนี้มีสนามเด็กเล่นด้วย เด็กๆกำลังสนุกสนานกันใหญ่เลย เมื่อกี้ไปดู มีเพลงเต้นด้วยเนี่ย กำลังกระโดดกันใหญ่ พอดีผมมารอซื้อน้ำเต้าหู้ร้านนี้เนี่ยขายดี ยืนรอประมาณสิบนาทีแล้วยังไม่ว่างเลย สั่งแม่ค้าไว้ไม่รู้ลืมเปล่าสองถุง น้ำเต้าหู้ปลาท่องโก สมุนไพร ไม่ใส่เครื่องเจ็ดบาท ใส่เครื่องสิบบาท อืม เด็กๆก็มากับ ผู้ปกครองเดินตลาด สนุก แม่ค้าเขามี คนเดียว ขายคนเดียวเวลาคนมาซื้อต่อคิวก็จะ
แลนแลนแล้ว
ทำไม่ทัน เพราะบางคนมาสั่งทิ้ง สามสี่ถุง
ใช่ เอาไปปล่อยไปทุ่งให้ผู้บนสอน กันเอาไว้เฮียกันต้องปิดประตู
ผมว่าจะไม่กินข้าวอ่ะผมจะซื้อปลาท่องโกเนี่ยเขามีตัวใหญ่ๆด้วยตัว ห้าบาท ซื้อไปกินน้ำเต้าหู้อิ่มเลย
ไก่เอิ่นกบเอิ่นเขียด
เพราะเขาทำตัวใหญ่มาก
จักแล้ว ย่างขันย่างเหรอแม่นบ่ ย่างแล้ว เอิ้นพ่อก็เอิ้นได้พ่อก็เอิ้นแล้วพ่อ
พระจันทร์สวยๆ อีกไม่นานก็จะออกพรรษาละ มาจับจ่ายซื้อของกันได้ครับทุกคนครับ <laughs> ใครขี้เกียจทำกับข้าวก็มีกับข้าวสำเร็จเยอะแยะ สวัสดีครับ